ครับ สวัสดีครับ ผม Sorayut Chasombat เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงลิมา เปรูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีนะครับที่เปรู มองไปข้างนอกนะครับ ตอนนี้มองไปข้างนอกก็ปรากฏว่า แดดจ้าเลยนะครับ แดดจ้า ถือว่าใช้ได้นะครับ วันนี้ก็อยากจะพูดในเรื่องของการเป็นนักการทูตนะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่าน้องๆลูกๆหลานๆนะครับ สนใจอยากจะเป็นนักการทูตก็หลายคน ก็เลยอยากจะพูดในประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ประเด็นก็คือว่าการจะเป็นนักการทูตเนี่ยจะต้องดูให้ครบ สาม ประเด็นก่อนในเรื่องของวุฒิการศึกษา จะต้องจบปริญญาตรีทางด้านสังคมศาสตร์นะครับ อันที่สองจะต้องรู้ภาษาต่างประเทศดี โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ อันที่สามจะต้องเป็นคนขยันขันแข็ง มีจิตใจที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ถ้าครบ สาม ประการได้เนี่ยนะครับ ท่านก็ถือว่าอยู่ในข่ายที่จะอยู่ในกระทรวงต่างประเทศได้แล้วนะครับ ทีนี้จะทำยังไงที่จะผ่านการสอบเข้ามาในกระทรวงต่างประเทศ เพราะว่าการสอบการเป็นนักการทูตก็ถือว่าค่อนข้างยากนะครับ หลายท่านอาจจะเคยสอบ หรือบางคนกำลังสอบนะครับ ก็อยากจะให้ความหวังว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรานะครับ ขอให้ดูในเรื่องของ current issues เรื่องของประเด็นต่างๆที่เป็นที่จับตามองอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือว่ากระทรวงต่างประเทศไม่ได้เป็นกระทรวงเจ้าขุนมูลมามูลนายนะครับ กระทรวงต่างประเทศเป็นกระทรวงที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เจริญเติบโตตามความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทุกคนที่มีความสามารถแล้วทำให้คนอื่นเห็นว่ามีคุณค่านะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราไม่ได้เป็นลูกท่านหลานเธอเราจะเข้ากระทรวงต่างประเทศไม่ได้นะครับ คือทุกอย่างจะต้องลงมือนะครับ มีแรงในการกระทำนะครับ แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าความสำเร็จนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ในสาขาอาชีพใดนะครับ ก็ไม่ได้มาโดยง่ายนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นเป็นเถ้าแก่ เป็น entrepreneur ทำงานบริษัท เป็น banker ทำสตาร์ทอัพ เป็นศิลปินทุกอย่างนะครับ มีต้นทุนในการลงมือทำทั้งนั้นนะครับ ขอให้ตั้งใจนะครับ อย่างกรณีของผมเนี่ยผมมาจากต่างจังหวัดโดยเกิดในต่างจังหวัดโตในต่างจังหวัดเรียนในต่างจังหวัด ตอนที่อยากจะเป็นนักการทูตเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า นะครับ อยากเป็นนักการทูตแต่ก็ไม่รู้ว่าจะ หาทางมาเป็นนักการทูตยังไง ไม่มีใครแนะแนวไม่มีใครที่เรารู้จักแล้วเป็นนักการทูตที่จะบอกเราได้นะครับตอนนั้นก็วางแผนของตัวเองบอกว่าเอองั้นเราจะไปเรียนทางด้านกฎหมายในกรุงเทพนะครับเมื่อเรียนแล้ว ก็หวังว่าจะมีความสามารถที่จะสอบเข้ากระทรวงต่างประเทศได้นะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปเรียนกฎหมายแล้วก็ ในท้ายที่สุดชีวิตก็มาเป็นนักการทูตแล้วก็ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของ อาชีพการทูตก็คือมามาเป็นเอกอัครราชทูตเนี่ยนะครับก็ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆในกระทรวงนะครับที่เราเห็นเป็นอธิบดีเป็นรองปลัด หรือเป็น ปลัดกระทรวงนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งบริหารแต่ว่าในฐานะของคนที่อยู่พื้นที่เนี่ยผมว่าการเป็นนักการทูตการเป็นเอกอัครราชทูตเนี่ย สูงสุดแล้วนะครับเราได้ทำอะไรให้กับสังคมนะครับทีนี้ หลายท่านนะครับเมื่ออยากเป็นนักการทูตผมก็คิดว่า ท่าน มีความสามารถนะครับลูกๆหลานๆ นะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่า จะต้องรู้จักใครนะครับขอให้ตั้งอกตั้งใจในการเรียนนะครับอย่างประเด็นที่พูดเนี่ยอย่า ละทิ้งการเรียน ไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรนะครับการเรียนรู้นี่เกิดขึ้นตลอดชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอยู่ในสังคมของ Digital Economy นะครับเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบันการทูตการทำงานการทูตก็ต้องใช้โซเชียลมีเดียแม้แต่ว่า ในวันนี้ในขณะที่มีล็อกดาวน์อยู่เนี่ยนะครับผมก็ต้องใช้ โซเชียลมีเดียหรือว่าแอปต่างๆ WhatsApp ไลน์ ในการพูดคุยเจรจาความเมือง กับทั้ง ประเทศ ที่ตัวเองอยู่ก็คือในเปรูเนี่ยนะครับหรือว่าประเทศอื่นๆรวมทั้งท่านทูตคนอื่นๆที่มาจากประเทศอื่นๆนะครับผมก็ต้องพูดคุยกับท่านทาง WhatsApp นะครับนี่ก็เป็นเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ส่วนเมื่อท่านมาเป็นนักการทูตแล้วนะครับสำหรับน้องๆที่วันหนึ่งฝันนะครับก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นนักการทูตที่เข้ามาโดยปริญญาตรีเหมือนอย่างผมเนี่ยมาเป็น ซี สาม นะครับไต่เต้าขึ้นมาเป็น ซี สิบ เนี่ยนะครับมาเป็นเลขาตรีโทเอก ที่ปรึกษาอัครราชทูตที่ปรึกษา นะครับเป็นอัครราชทูตเป็นเอกอัครราชทูตของไทยเนี่ยมีความ เป็นพิเศษตรงที่ว่าเมื่อเป็นตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งแล้วก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งนั้นนะฮะเป็นทูตประเทศนี้ย้ายเป็นเป็นทูตประเทศอื่นต่อไปนะครับบางประเทศก็มีอีกแบบหนึ่งบอกว่าเออถ้าไปอยู่ประเทศ ที่อยู่ไกลๆเล็กๆก็อาจจะเป็นทูตพอไปอยู่ประเทศใหญ่ๆก็ก็กลับมาสู่เป็นตำแหน่ง Minister Council หรือว่าอัครราชทูตที่ปรึกษาก็ก็เป็นแต่ละประเทศไม่เหมือนกันของเรา static ซึ่งผมคิดว่าดีนะครับก็คือกรองกันมาเป็นชั้นๆว่ากว่าที่จะมาถึงจุด สุดยอดของของอาชีพจะต้องฝ่าฟันกันมามีความสามารถนะครับตรงนี้ แล้ว การเป็นนักการทูตอาชีพเนี่ยเราก็จะเกษียณตอนอายุ หกสิบ ซึ่งผมคิดว่าในยุคปัจจุบันอายุ หกสิบ ก็ไม่ไม่มากนะครับ หกสิบ ก็ยังทำงานได้หลายท่านก็ไปทำงานที่อื่นนะครับหลังจากเกษียณแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษามั่งไปเป็นอาจารย์มั่ง บางคนไปเป็นตุลาการศาลปกครองสูงสุดไปเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางคนก็อยู่เฉยๆแล้วแต่ว่าใครจะชอบด้านไหนนะครับผมคิดว่ายังมีทางเลือกอีกมากมายวันนี้ก็ผมพูดแนะนำสั้นๆนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเป็นนักการทูตผมก็จะพยายามทำ episode ใหม่ๆขึ้นมาในเรื่องของชีวิตนักการทูตเพื่อที่แต่ละท่านนะครับจะได้นำไปวิเคราะห์เพื่อจะเอามาใช้ประโยชน์สำหรับตัวเองสำหรับวันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ